ทำแจน decorate ขึ้นมาเนี่ยเพื่อรองรับกับงานซึ่งเข้ามาหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าการทำ Windows Display การผลิต Prop Production หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเข้าไป เป็นที่ปรึกษา อย่างในบ้านเนี่ยผมอยากจะแบ่งเป็นสักสองส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่เราทำงานจริงๆก็คือเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวมากคือเป็นที่ทำงาน เป็นจุดเดียวเลยที่ทานข้าวด้วยนะครับอ่านหนังสือทำงาน space ที่เราแบ่งไว้เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วเราไม่ไม่ ไม่ต้องการพื้นที่มันแบบว่าใหญ่มากหรือเล็กมาก แต่ขอให้เรารู้สึกว่าสบายใจกับการที่นั่งรวมถึงเก้าอี้ต่างๆโต๊ะต่างๆที่เราเราเราเอามานั่งทำงานรู้สึกว่าทุกอย่างสบาย relax หมดไม่อึดอัด อีกส่วนหนึ่งคือส่วนด้านนอกที่เป็นสวน จริงๆเป็นคนรักต้นไม้นะครับรักต้นไม้แล้วก็สิ่งที่เราชอบเนี่ยคือไม้ดอกจะไม่ค่อยชอบแต่ชอบไม้ใบ แต่วันดีคืนดีเกิดออกดอกขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก เรา เลี้ยงดูต้นไม้ขึ้นมา แล้วมันออกดอกเนี่ย มีความสุขมากในวันนั้น ของผมเนี่ย จริงๆแล้วมันมีทุกที่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราตื่นมาเราอยู่กับบ้านเรา จุดแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราเราเห็นแล้วเนี่ยคือมันต้องเห็นความสบายของตัวบ้านก่อนเนี่ยว่า เราอยู่บ้านแล้วสบายปุ๊บเนี่ยตื่นมาแจ่มใสปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันทำให้ออกมาจากจากจิตใต้สำนึกเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็แล้วแต่พอเราไปอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหารหรือว่าด้านนอก หรือแม้ที่จอดรถก็แล้วแต่เนี่ย มันเกิดได้หมดเลยครับ ชอบอะไร แล้วสร้าง สิ่งที่เราชอบเนี่ยให้เห็นแล้วเราไปสัมผัสมัน แล้วเราจะได้ไอเดียจากนั้นนะครับ